ทุกคนมี อะไรที่เรายังทำให้พ่อแม่เราไม่สบายใจไปสัญญากับท่านครับ และเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะมีพลัง มันจะเป็นก้าวเล็กๆครับ ที่เราเอาชนะหัวใจตัวเราได้ และเราก็จะชนะอย่างอื่นได้ทำสามข้อนี้ครับ ชีวิตเราจะพลิกเลย พลิกได้ทันทีเลย แต่ถ้าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตเราก็จะอยู่แบบเดิมๆเดิมๆเอาแบบเอาแบบไซพูดว่าไงนะฮะเป็นชีวิตของอะไรฮะความอะไรนะฮะ ความอะไรครับ โง่งงนะก็เลือกเอาเองนะไม่เป็นไร Life is about making choices ชีวิตคือการเลือกนะครับ เอาละครับข้อที่ข้อต่อไปอีกนิดเดียวครับ วันนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับ สังคมไทยของเราเป็นสังคมที่คิดมากพูดมาก แต่ไม่ลงมือทำนะครับ วันนี้ครับเราต้องเริ่มต้นครับเปลี่ยนแปลงสังคมของเราจะเป็นอย่างไร ประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไร มันไม่ใช่ใครครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะแต่มันต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ขอให้พวกเราคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ คิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอไม่ต้องคิดมากไปกว่านี้ครับ คิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พูด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วลงมือทำกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยน ครอบครัวเราก็เปลี่ยน องค์กรสังคมเราก็เปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาสไลด์ของ The Ambassador เพราะว่าเหลืออีกแค่ สิบห้า นาทีเองนะครับ วันนี้อยากจะมาขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ โดยการเปลี่ยนสังคมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเข้า The Ambassador เลยโอเคครับ อันนี้เป็นโครงการที่ตื่นตื่นเต้นมากครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาพูดเรื่องนี้กับภาคใต้นะครับ ตอนนี้สามภาคเขารับข้อมูลไปแล้วนะภาคกลาง ภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสาน วันนี้มาภาคใต้ครับ เรากำลังจะส่งมอบประเทศไทยให้กับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็คือเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กำลังจะเชิญชวนเยาวชนของเรานะครับ ช่วยกันเขียนอนาคตประเทศไทยใหม่ Rewrite the Future of Thailand แต่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่อายุ ยี่สิบห้า อัพ เราจะหมดความรับผิดชอบไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ แต่ต้องหันกลับมาถามตัวเราว่าเราจะส่งมอบประเทศไทยแบบไหนให้กับลูกหลานของเราด้วยครับนะครับ มันคืออะไรครับ โครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากไอดอลของคนไทยทั้งชาติครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ได้รับสั่งเอาไว้ว่าการทำความดีนั้น แม้ไม่มีใครรู้เห็น แต่ก็จำเป็นต้องทำให้ผลของความดีนั้นแผ่ขยายครับ ไปในทุกอณูของสังคมนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งอีกครั้งหนึ่งครับว่าความดีดีที่ได้ทำ คือไม่ใช่ทำดีเพราะว่าอวดดีถือดีอยากได้ดีไม่ใช่ ดีเพราะได้ทำจบลงตรงนั้น ท่านพุทธทาสก็พูดเรื่องนี้ครับ ท่านพุทธทาสเทศเอาไว้ว่าความดีดี จบเลย ความดีดี พระเจ้าอยู่หัวความดีดีที่ได้ทำนะครับ อ่า ตอนนี้สังคมของเราเป็นอย่างไรครับ เยาวชนของเรา แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าเขาก็โกงมันลอกข้อสอบ ตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยในโรงเรียน นะครับ อาจารย์สั่งให้ทำการบ้านก็ไป cut and paste แล้วก็เอามาเป็นผลงานตัวเองแล้วก็ส่งยื่นข้อสอบนะครับ อาจารย์คุมสอบก็ปล่อยให้เด็กลอกข้อสอบกันด้วย คือมันเริ่มระบบบ่มเพาะตรงนี้ตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัย เขาออกไปเจอสังคมข้างนอก ก็โกงกันทุจริตกันทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นค่านิยมของสังคมไทย จึงยอมรับรัฐบาลที่ทุจริตคอร์รัปชัน เพราะว่าเห็นทุจริตหมดนะครับ ถามว่าถ้าเยาวชนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราจะไปอยู่กันตรงไหนครับ เราจะไปอยู่กันไหนดีครับ อันนี้คือคำถามนะฮะ เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสังคมเรานะครับ ตอนนี้ค่านิยมก็เรื่องของการร้องรำทำเพลงนะครับ ทั้งสังคม เด็กเริ่มเดินได้ปุ๊บ จับเต้นเลย ประกวดส่งประกวดเลยนะฮะ เปิดเป็นแต่ละช่องแต่ละช่องตอนนี้ มันเยอะไปหมดเลยนะครับ แน่นอนครับจะมีเด็กบางกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษ แต่ไม่ใช่ทั้งสังคม ไม่ใช่ทั้งแสนทั้งล้านคน ไม่ใช่ครับ นะครับ ในขณะที่ขีดความสามารถทางการแข่งขันของเราตอนนี้ตกต่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในทุกๆด้าน นี่คือความจริงนะครับ และเราได้รับแชมป์โลก ในสิ่งที่ไม่น่าภาคภูมิใจ ติดยาบ้าอันดับหนึ่ง ทุจริตคอร์รัปชัน หนึ่งในสิบของโลกทุกปีนะครับ ล้มเหลวเป็นประเทศที่แต่อันดับล้มเหลว ล้มเหลวขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงมาก เพราะว่าตอนนี้กำลังต้องมีการแก้กฎหมายนะครับ แก้กฎหมายให้เด็กชั้นประถม เด็กอายุ แปดเก้า ขวบ ประถมที่ท้อง มัธยมและอุดมศึกษาท้องแล้วกลับเข้ามาเรียนได้ครับ ตอนนี้ครับเด็กท้องเรามีทีนมัมวันละ หกร้อยสามสิบสอง ปีละหมื่นกว่าคน ผมเดินสายทั่วประเทศ ตกใจครับ เด็กบอกว่าหนูทำแท้งเป็นเรื่องปกติ เด็กผู้หญิงซื้อถุงยาง ให้เด็กผู้ชายครับ เด็กออกมาตั้งปณิธานบอกว่าต่อไปนี้หนูจะไม่โกหกเงินแม่บอกว่าเอามาเรียนหนังสือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูมาดื่มเบียร์ทุกวัน กินเหล้าปั่นทุกวัน ตอนนี้นวัตกรรมของอบายมุขเนี่ยมันพัฒนาไปไกลมาก เราตามไม่ทัน เยาวชนของเราเขาก็โดนดูดไปทางนั้นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ครับของพวกเราทุกคนวันนี้ผมก็มาขอเชิญชวนนะฮะทั้งชาวหาดใหญ่และทุกท่านมาจากจังหวัดไหนก็ตามครับเราเกิดมาเป็นคนไทยหน้าที่ที่พวกเราทุกคนมีก็คือ คืนกำไรให้กับแผ่นดินของเรา คืนกำไรอย่างไรครับ เราต้องมาช่วยกันทำให้ประเทศไทยของเรากลับมาเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ประเทศเราเคยเป็นประเทศที่น่าอยู่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับเพราะอะไร เพราะคนไทยจำนวนมากเลือกที่จะไม่ทำอะไร พวกเราทุกคนดีหมดทุกคนนะหกสิบสามล้านคนดีทั้งหมดแต่คนไทยจำนวนหนึ่งนะครับเห็นแก่ตัว ชอบพูดว่าธุระไม่ใช่ จะเป็นยังไงก็เป็นไปไม่เป็นไรไม่เกี่ยว ผมจะบอกว่าถ้าเรายังมีคนไทยสายพันธุ์นี้อยู่มากๆประเทศไทยอาจจะไม่มีเหลืออยู่นะครับ ถ้าเรามีคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ครับไม่ได้ครับเราทุกคนที่เป็นคนดีดีอย่างเดียวไม่พอครับเราต้องมาส่งต่อความดีเราต้องมาจับมือกันช่วยกัน ทวงครับทวงคืนพื้นที่ประเทศไทยครับ ประเทศไทยที่น่าอยู่ หรือถ้าเกิดบางท่านคิดว่าไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมเชื่อว่า คนไทยจำนวนมากเนี่ยจะไม่ยอม ตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาครับเราจะทำอะไรครับโครงการนี้ก็เอาหลักข้อที่หกของ White Ocean นะเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงเมืองของเราได้เปลี่ยนแปลงองค์กรเราได้เป็นต้นแบบให้กับเยาวชนของเราได้ครับเราต้องทำให้ดูอยู่เพื่อให้ด้วยหัวใจสีขาวของเรา ตัวเราต้องลุกขึ้นมาเป็นต้นแบบครับ สอนโดยไม่ต้องสอนอยากจะให้ลูกหลานของเราคนอื่นๆรอบข้างเราเขาเป็นยังไงเราทำให้ดูเป็นแบบอย่างก่อนเราต้องทำความดีเป็นอาชีพ นะครับตอนนี้ไม่ว่าพวกเราทุกคนจะมีอาชีพอะไรก็ตามผมอยากจะบอกว่าอาชีพเหล่านั้นเนี่ยเป็นแค่อาชีพเสริม เป็นงานอดิเรกครับแต่อาชีพที่แท้จริงของพวกเราทุกคนคือการทำความดี เพราะเราต้องทำความดีจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเราจริงไหมฮะบางท่านอาจจะเป็นอาจารย์ก็ได้บางท่านอาจจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ครับอาชีพเหล่านั้นเราอาจเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนอาชีพได้ไหมครับ เปลี่ยนได้เราเกษียณไหมครับเกษียณ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เปลี่ยนเลยครับคือการทำความดีแล้วในภาวะที่สังคมของเรากำลังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เนี่ย เราต้องทำความดีแบบ full time นะทำเต็มเวลาและต้องทำแบบที่อาจารย์วรพัฒน์กับผมกำลังทำกันอยู่ต้องทำ โอ ที ให้ความดีด้วยครับ ไม่งั้นมันไม่ทันนะมันไม่ทันกับอีกฝั่งหนึ่งครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมง เขาไม่เคยหยุดเลยครับกิเลสนั้นเขาไม่เคยหยุดทำงานเขาทำของเขาตลอดเวลาเพราะเราต้องช่วยกันครับพวกเราทุกคนอย่านิ่งเฉยครับ นะครับเพราะฉะนั้นทำได้ไหมครับทำความดีเป็นอาชีพทำแบบ full time แล้วต้องทำ โอ ที นะฮะรายได้ดีมากนะ อยากรู้ไหมฮะรายได้คืออะไรฮะเนี่ยอาจารย์วรพัฒน์รายได้ดีมากเลยรู้ไหมฮะเนี่ย เป็นอภิมหาเศรษฐีเลยฮะ ผลตอบแทนคืออะไรครับการลุกขึ้นมาทำความดีผลตอบแทนคือความสุขใจ แล้วกำไรคือบุญและก็กุศลครับอันนี้คือมันคือทรัพย์ไปไหนไปได้ครับพอเราเช็คเอาท์จากโลกใบนี้ปั๊บนะฮะเจอยมบาลยมบาลเขาจะไม่ถามว่าทำอาชีพอะไรมาแต่จะถามว่าทำความดีอะไรมาบ้าง โอ้โหคราวนี้ความดีเราเป็นหางว่าวเลย เริ่มต้นทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะฮะบันทึกความดี มีร่องรอยให้กับความดีของเรานะครับ คุณเดะลุกขึ้นมายืนแล้วแสดงว่าผมหมดเวลาแล้วขออีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเพราะฉะนั้นครับอันนี้สำคัญมากครับช่วยกันครับเชิญชวนนะฮะ บุตรหลานของเราลูกหลานของเรา Rewrite the future of Thailand เขียนอนาคตประเทศไทยใหม่ให้เด็กๆครับเขานึกว่าประเทศไทยอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนตรงนั้นได้อย่างไรนะครับ เป็นการเปิดเวทีความดีครั้งแรกของประเทศเป็นพลังความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นรางวัลความดีอันทรงเกียรติสูงสุดนะครับกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนนะครับเราจะเปิดเวทีเพื่อค้นหาเยาวชนต้นแบบ ผู้มี มีวินัยฐานกายแข็งแข็งแรงต้องมีวินัยครับมีความเพียรมีการใฝ่เรียนรู้จิตอาสากล้าลุกขึ้นมาทำความดีและสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นทำความดีด้วยนะครับ แคมเปญนี้โครงการนี้ ไม่ใช่ประกวด ทำความดี แต่ประกวดว่า เด็กกลุ่มไหนสามารถจะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ เปลี่ยนแปลงและทำความดีได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอะไรบ้างอันนี้โฟกัสกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มเป้าหมายนะครับเด็กอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ทั้งในระบบการศึกษาและนอกระบบการศึกษาครับเด็กที่อยู่ในสถานพินิจทั้งหมดเด็กพิการทั้งหมด ได้รับโอกาสเท่ากันนะครับ อตอนนี้เรากำลังทำโครงการนี้ครับเดือนกันยายนนะครับท่านนายกอภิสิทธิ์จะเปิดตัวโครงการนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลตุลาพฤศจิกายนครับเตรียมพร้อมเลยครับหนึ่งตุลาคมนะครับเด็กทั่วประเทศสามารถส่งวิดีโอคลิปนะครับสามนาที บอกเล่าเรื่องราวความดีที่ตัวเองได้ทำทำความดีอะไรมาบ้างบอกเล่าเรื่องราวความดีเอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เป็นทูตครับเอาตัวเองเป็นธรรมทูตไม่ใช่ยมทูต เป็นธรรมทูตบอกเล่าเรื่องราวความดี นะครับแล้วเราต้องการที่จะสร้าง critical mass ครับ สร้างพลังมวลรวมของความดีที่มันยิ่งใหญ่ความดีมันต้องพูดเยอะๆทำเยอะๆครับเอาเด็กๆมาเป็น change agent สามนาที หนึ่งผลงาน หนึ่งคลิปครับ เด็กจะส่งเข้ามาคนเดียวก็ได้ เจ็ด คนก็ได้ หนึ่งคลิป หนึ่งผลงานนะครับ และเราจะเริ่มเปิดโหวตนะครับ เดี๋ยวในเว็บไซต์ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไป และจะเริ่ม on air ทาง True Television ซึ่งกำลังเป็นฟรีทีวีตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป เดือนธันวาคมครับ เราจะมา live audition เหมือนกับ The Star กับ เอ เอฟ เลยครับ ตื่นเต้นอลังการ เด็กจากทุกสถาบันจะต้องมาเชียร์ ตอนนี้ครับ หลายๆ มหาวิทยาลัยก็บอกว่าเด็กกำลังเริ่มเทคะแนนโหวตกันแล้ว บอกอาจารย์อาจารย์ช้าก่อน อาจารย์ส่งคลิปเข้ามาก่อนครับ อย่าเพิ่งโหวต อาจารย์ยังไม่มีคลิปเลยบอกว่าที่เด็กเตรียมโหวตแล้วบอกอาจารย์ข้ามขั้นตอนครับ เพราะว่าเราเด็กตื่นเต้นกันมาก ทำคลิปกันอุตลุดเลยนะฮะ live audition ที่ภาคใต้อาจจะเป็นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา หรืออาจจะเป็นที่มอ กำลังจะต้องติดต่อประสานขอหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ และจะมีcommentator ที่ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีใครนะครับ มกราคมครับ เด็กจากทั่วประเทศ ยี่สิบห้า ทีม เป็นตัวแทนประเทศไทยครับ เป็นทูตความดีทั้งหมดละ เวทีนี้ไม่มีคนต้องลากกระเป๋าเสียน้ำตาออกจากบ้านไป เวทีนี้มีแต่คนจะแบบ จะมีพลังมวลรวมครับ critical mass of goodness พลังมวลรวมความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีแต่คนเข้าไม่มีคนออก เพราะ everyone is a winner นี่คือคอนเซ็ปต์ของเวทีความดีนะฮะ มีทุกคนจะต้องเป็นผู้ได้รับชัยชนะหมดนะ เด็ก ยี่สิบห้า ทีมจะเข้าบ้านความดี เราจะมีการพัฒนาครับ ไม่ได้สอนร้องรำทำเพลง เดี๋ยวสอนอะไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แล้วต่อจากนั้นครับ เด็กจากทั่วประเทศจะทำงานกันเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกัน จะแบ่งเป็นสามลีกสามทีม เชื่อมโยงทุกภาคครับ แล้วก็มันจะมาส่งต่อความดีให้กับคนไทยทั้งประเทศ สามความดีที่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ อยากเห็นสังคมไทยเปลี่ยนแปลงมากที่สุด และจะลุกขึ้นมาชักชวนคนไทยร่วมกัน ส่งคะแนนโหวตเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาจะ on air เพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็นช่อง สาม หรือว่าช่อง เก้า แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นจะมี Media Exposure คือคนจะรับรู้กันทั่วประเทศนะครับ และรอบสุดท้ายก็มีนาคมตัดสินถ่ายทอดสดชิงชนะเลิศนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของโครงการนะครับ แล้วก็เครือข่ายตอนนี้มหาวิทยาลัยทั้งหมดเป็นนโยบายของสกอครับสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สำนักนายกรัฐมนตรี สสส กระทรวงวัฒนธรรม เวทีนี้มีแต่คนเข้ามา มีแต่คนแย่ง กระโดดเข้ามา เรายังต่อจิ๊กซอว์กันไม่ทันเลยตอนนี้นะครับ อาร์ เอส Grammy มาหมด ส่งดารามาทั้งหมดทุกสังกัดนะครับ นี่ครับ ส่งผลงานเข้ามาครับ เว็บไซต์นี้ ดูดีคลับ ดอท คอม.